คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนวิธีการฝากเงินนะคะ อย่างแรกเลยเข้ามาที่เว็บนะคะ ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมากดคำว่า deposit เห็นไหมคะ account deposit กดลงไปเลย 1 ครั้งนะคะ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ไปดูที่อันแรกนะคะ account เห็นไหม ตรงนี้เราก็เลือกพอร์ตที่เราจะเติมเงินไปได้เลย แอลมีพอร์ตเดียวก็เลือกพอร์ตนั้นไปเลยนะคะ ใครมี 2 พอร์ตจะเติมพอร์ตไหนก็เลือกพอร์ตนั้นเลยนะ ต่อไปมาดูหัวข้อที่ 2 นะคะ หัวข้อที่ 2 ตรงนี้ก็คือใส่จำนวนเงินที่เราจะฝากเข้าไปนั่นเองจำนวนเงินตรงนี้ต้องใส่เป็น US นั่นเองนะคะ หรือดอลลาร์นั่นเอง มาหัวข้อที่ 3 กันต่อ หัวข้อที่ 3 นะคะก็คือให้เราเลือกนะว่าเราจะฝากแบบไหน USDT หรือว่า Payment นั่นเอง เราเลือกเป็น Payment นะคะ เพื่อที่จะได้สแกน QR code ผ่านธนาคารได้เลยนะ เลือก Payment นะคะ ต่อไปหัวข้อต่อไป Payment Currency นะคะ ให้เลือกเป็นไทยนะคะ ไทยบาทเนาะ ต่อไปเห็นตรงช่องสีเทาๆไหมคะ ตรงนั้นเนี่ยมันคือจำนวนเงินที่เขาจะแปลงออกมาให้เรานะคะ ว่าสมมุติว่าเราจะฝากเท่าไหร่ มันก็จะแปลงเงินออกมานั่นเองเดี๋ยวเราใส่จำนวนเงินกันนะคะแอลใส่ไปที่ 1,000 ดอลลาร์นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะแปลงเงินออกมาเป็นไทยบาท เห็นไหม นี่คือจำนวนเงินบาทนั่นเองนะคะ ต่อไปพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่า submit นั่นเองนะคะ พอกด submit แล้วเห็นไหมคะ ก็จะมี QR code ขึ้นมาให้เรา เราสามารถที่จะบันทึกหรือแคปหรือเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาสแกนได้เลยนะคะ แนะนำว่าแคปก็ได้นะคะ แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปสแกนในแอปธนาคารได้เลยนะ มากดที่ขีด 3 ขีดนะคะ แล้วก็กดคำว่า Fund Report แล้วก็เลือกคำว่า Deposit นะคะรายการที่เราจะฝากเงินก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม ถ้าเราทำการฝากเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะขึ้นว่า success นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการฝากเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ เงินก็จะเข้าไปอยู่ในพอร์ตของเราเลยนะคะ